สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งมานาเพิ่นเล่นกับหมู่ เล่นกับเอื้อย เอื้อยสองคน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว หนูชื่ออะไรคะ
ยูโกะ
ชื่อยูโกะ แล้วคนนู้นน่ะ คนนู้นชื่ออะไรอ่ะ
แล้วเรียกวันใหม่
ชื่อวันใหม่ เพิ่นอยากเล่นนำเอื้อยเขาพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ สิปีนขึ้นไปนำเขาแล้วเขาฮอดเทิงเลย ชั้นเทิงก็สิเป็นแบบ อันของเล่นเด็กน้อย สิปีนได้นี่ ปีนบันได เอ้า สิฮอดไสคนน้อย ตอนนี้เราอยู่ในคลินิกกันนะคะ คลินิกแม่และเด็ก ระยองค่ะ เอา เอา เพิ่นได้ยินเสียงน้องฮ้องก็ฮ้องนำบัดนี้ น้องบ่สำบาย ลูกมันพ่นยาอยู่
อันเห็นน้องฮ้องก็อยากฮ้องนำเนาะ
จะอีหยัง ดื้อ ดื้อพี่น้อง ความมามึนเลย นี่นะ